มาที่บูธพอดีผมเพิ่งเดินเข้าบูธมานะครับ แล้วคำแรกที่ครูแบมพูดคืออะไร
จะบอกว่า เอาอันเนี้ยไปฟังคราวที่เรามาซื้อที่บูธ
เออ
ฟินมากเลยค่ะ คือหนูก็ไม่เคยติด audio book นะ ก็คือฟังได้ฟังในรถฆ่าเวลาได้ โอเค ได้ความรู้แต่ว่า อันเนี้ยติดอย่างกับซีรีส์คือติดอย่างกับซีรีส์จริงๆ
ซีรีส์อ๋อซีรีส์หนัง
ซีรีส์หนัง
อ๋อมันหนังเกาหลีเกาหลี
คือเข้าห้องทำงาน
ในเวลานี้นะคะ ขอเชิญแฟนๆนักอ่าน
ว่างปุ๊บออกมาต้องฟัง ว่างปุ๊บออกมาต้องฟัง
โอ้โห
ตื่นเช้ามาต้องเปิดฟัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราไม่ใช่หนูคนเดียวนะติวเตอร์ที่โรงเรียนหนูก็เป็น
ผลงานลัก มหัศจรรย์
ไอ้ Law Universe เนี่ยนะ
ใช่อันนี้
โอ้โหเยี่ยม
เขาไม่ค่อยได้ฟัง audiobook ส่วนใหญ่เขาอ่านหนังสือใช่ไหมคะแล้ว
เวลานี้ค่ะคุณดิวจะสัมผัสได้มาตอบ
เออ
เขามาฟังอันเนี้ยแล้วเขา
ตัวเอง
เออ
ติด
โอ้โห
พูดคุย
คือแบบพอส่งเด็กปุ๊บวิ่ง
กับแฟนๆนักอ่านที่บูธแล้วนะคะ
ไปฟังเลย
เอออันนี้เป็นรีวิวแรกของ
พบกับคุณดิว
Law Universe เลยนะ เพราะว่าพี่ฟังยังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ คนเขาจะชอบหรือเปล่า อันนี้มันเป็นอีกแนวหนึ่งที่พี่ทำอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมที่ทำ
อันเนี้ยหนูเรียกว่ามันเป็นคัมภีร์ชีวิต
สอบเข้าศึกษา
โอ้โห
จริงๆ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราหาคำตอบเรื่องนี้มานานมากแล้วแล้วมันก็
จริงเหรอ
ทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลย
อ่าเยี่ยมเยี่ยมอืมเป็นความตั้งใจ โอเค สวัสดีครับ
ที่บูธสำนักพิมพ์นิคม